อลาสก้าครับ หลังจากที่พูดเรื่องอาบน้ำไปนะครับ อลาสก้าก็แสลงหู ได้แจกยันให้แม่ไปเล็กน้อย แต่โชคดีวันนี้ตัดเล็บมาแล้วนะครับ ก็เป็นแค่รอยผื่นแดงไป นี่อลาสก้าบอกช่วยพี่ปามาได้บางส่วนครับ พี่ปาอยู่บนบกเรียบร้อยแล้ว อลาสก้ารู้สึกภูมิใจนะครับ ช่วยพี่ปาได้ มานั่งภูมิใจอยู่นี่ อ่า ตาแป๋วแววเลย ประเด็นคือนี่เป็นพี่ปากระดาษนะครับ ขึ้นบนบกได้ อารัตไม่รู้ แต่ก็นั่งมองของในตู้เย็นนะครับ จะมีอะไรบ้าง เหมือนจะเป็นอาหาร เป็นปลาแปรรูปอะไรสักอย่าง แต่รัดก้าไม่ทานปลานะครับ โอ้ เมื่อสักครู่ก็มีรถ ถอยมาชนเสาไปแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้ดีกว่าครับ กลัว จะล้มเป็นแนวมาหาเรา โดนนะครับ โดนอีกแล้วครับ มาดูรัดก้านะครับ ตื่นกลัวเล็กน้อย แต่ก็ ยังไม่วิ่งกระโดดหนีนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาบอกแล้ว ถอยชนเสา สองรอบเลยครับ ที่งานก็จะมี เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ งานเกษตร กำแพงแสน มีทุกปีนะครับ มีทุกปี เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเคลียร์นะครับ กลับบ้าน อาจมอง แม่เขาทำอะไรกันครับแม่
เขาเคลียร์กันอยู่
นันบอกรัดก้าจะไม่ยุ่งนะครับ เรื่องของมนุษย์ แค่เป็นแมวก็มีเรื่องให้วุ่นวายตลอดแล้วครับ รัดก้าจะไม่ยุ่งเรื่องมนุษย์เด็ดขาด นี่เป็นเรื่องของคนเรื่องของมนุษย์นะครับ รัดจะไม่ยุ่ง นี่ครับ ก็ถอยได้นะครับ แต่บังเอิญว่าเหล็กมันไปขวางอยู่ที่ทางที่รถจะวิ่งออกครับ เขาก็เลย กล้วมไป ไม่มีไฟสัญลักษณ์ให้รู้ว่ามีเสา มืดๆ ถอยไม่ดีไม่ระวังก็เจอครับ บวกเข้าไป เอาละครับ จบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปด้วยอาหารปลาในตู้เย็นนะครับ มีอะไรบ้าง เผื่อใครสนใจก็ติดต่อคณะประมง เกษตรกำแพงแสนนะครับ มาแล้วครับ อาก้าสวัสดีครับ